ข้าราชการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง ตั้งแถวต้อนรับพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกภูการวิทย์โชติกัสเสถียรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พร้อมข้าราชการตำรวจ โดยพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ได้ขึ้นแท่นพิธีรับฟังกล่าวรายงาน จากพันตำรวจเอกนพพลพัฒน์สิทธิสมบูรณ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง กล่าวเปิดอาคารห้องปฏิบัติการจราจร สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง และเปิดผ้าแพรคลุมป้ายอาคารห้องปฏิบัติการจราจร โดยมีพระครูพัฒน์ปัญญวุฒิหรือหลวงพ่อเพชรเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรง เจิมป้ายและสวดเจริญพระพุทธมนต์ ทั้งนี้เนื่องจากอาคารที่ทำการของสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง มีพื้นที่ใช้สอยจำกัด ไม่มีห้องสำหรับด้านงานจราจรในแบบแปลน เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรใช้ตู้ยามที่พักบริเวณตรงวงเวียนเป็นที่ทำการ ซึ่งไม่สะดวกที่ประชาชนจะมาติดต่อราชการ และไม่สามารถเก็บวัสดุและอุปกรณ์ของงานจราจรได้ จึงร่วมกับพ่อค้าประชาชน กตตร.สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง และข้าราชการตำรวจ จัดสร้างห้องปฏิบัติการจราจร รวมเนื้อที่ใช้สอยประมาณ 80 ตารางเมตร เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 แล้วเสร็จในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 เป็นอาคารชั้นเดียว แบ่งสัดส่วนเป็นห้องปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ธุรการจราจร เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการจราจร และให้บริการประชาชนได้อย่างสะดวกและรวดเร็วขึ้น โดยได้จัดสร้างอาคารห้องปฏิบัติการจราจร เพื่อให้การปฏิบัติงานจราจร เข้าควบคุมสถานการณ์และการจราจร รักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้นายปรีชากิจรัตนการ ที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจจังหวัดลพบุรี ได้มอบตู้เย็นไว้ใช้ในห้องปฏิบัติการหนึ่งหลัง
ขอบพระคุณครับผม
จันโทปนรติระโสยถา
ถ่ายรูปร่วมกันครับ ครับ